สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็กนะฮะเป็นรถยนต์ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะฮะคุณลูกค้านะครับสนใจนะฮะหรือว่ากำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานในครอบครัวนะฮะขนาด สี่ห้า คนนะฮะตอบโจทย์เลยนะครับคันนี้ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ นะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะฮะวันนี้ก็ผมมากับรถ ครอบครัวขนาดเล็กนะฮะหรือว่ารถ เอส ยู วี นะครับกับเจ้าตัว SUZUKI ERTIGA หนึ่งจุดห้า จี แอล ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยนะฮะ บอกได้เลยว่าเป็นสีที่แบบ จี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะฮะสีแดงคือเป็นรถปีใหม่ตอนออกป้ายแดงนะฮะราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะบริษัทเพชรยนต์ขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับกับไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับนะ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะฮะคุณลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็กนะฮะเป็นรถยนต์ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งเช่นเดียวกันกับตัว เอส ยู วี ขนาดใหญ่เหมือนกันนะฮะคันนี้ก็ก็ถือว่าราคาเบาลงนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะหรือว่ากำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานในครอบครัวนะฮะขนาด สี่ห้า คนนะฮะตอบโจทย์เลยนะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับอ่าในส่วนของตัวรายละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะในส่วนของไฟหน้าก่อนเลยนะไฟหน้าของเขาจะเป็นให้มันเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แล้วนะครับก็ดีไซน์ออกมาได้ดูสวยนะสวยมากเลยนะครับก็ถ้ามองแบบเผินๆนะผมว่าคล้ายๆรถแบรนด์ หรูแบรนด์หนึ่งเลยแหละนะครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นกระจังหน้านะครับสีโครเมียมมีโลโก้ซูซูกิอยู่ตรงกลางนะครับอ่าสวยๆเลยนะฮะคันนี้ยังไม่ได้เป็นตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันก่อนดีกว่า อ่าในส่วนของตัวเครื่องนะครับอย่างที่ผมได้บอกเมื่อกี้นะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า นะครับก็ ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวแหละนะครับรองรับในส่วนของตัวน้ำมันนะครับเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ อี ยี่สิบ นะครับ นะฮะก็เป็นตัวเครื่องยนต์สี่สูบนะฮะ นะในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับสะอาดเลยทีเดียวนะครับไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับนะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะเลข เลขตัวถังนะครับนะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นะในส่วนของตัวแก้มเดิมนะครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ นะมั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์นะฮะลูกค้าจะได้เป็นรถเดิมๆนะครับรถมือเดียวนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้ด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะบอกได้เลยว่า สวยงามเลยนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามายังไม่มีใครจับจองนะครับอ่ามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านข้างกันนะฮะคันนี้นะครับเขาให้มาเป็น ยางยี่ห้อดันล็อกนะครับปี สองพันสิบแปด สัปดาห์ที่ สี่สิบสอง นะไซส์ยาง หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า เป็นล้อแม็กแล้วนะฮะขอบ สิบห้า นะครับดิสเบรกด้วยนะครับรายละเอียดในส่วนของซุ้มล้อนะครับ เดิมๆนะฮะไม่มีรอยซึมรอยไม่มีในส่วนของตัวสนิมนะฮะหรือว่ารอยเปื้อนโคลนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรถไม่ได้ผ่านการ น้ำท่วมนะครับไม่ได้ผ่านการชนมาจากด้านหน้าไม่เบียด มาจากด้านข้างเลยนะครับตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าเดิมๆนะฮะมาตรวจสอบได้เลยคมสันต่างๆเดิมๆอ่ามาดูในส่วนของไฟท้ายกันนะฮะ ไฟท้ายคันนี้นะเขาดีไซน์ออกมาได้ดูเข้ากับตัวรถมากนะครับนะเป็นไฟตัวโคมไฟใหญ่ๆเลยนะครับเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวให้มาเป็นหลอดไส้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ไฟถอย นะครับแล้วก็ กันชนหลังนะฮะก็มีตัวไฟทับทิมมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับคิ้ว ฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียมมีโลโก้เออร์ติก้านะครับแล้วก็ซูซูกิ อ่านะครับไฟเบรกตัวที่สามที่ปัดน้ำฝนอ่ามาดูด้านในหน่อยด้านหลังว่าจะเป็นยังไง นะครับอ่าด้านในนะครับคันนี้จะได้เป็นโทนสีดำนะเป็นเบาะผ้าสีดำสามารถพับราบได้นะครับตั้งแต่แถวที่สองแถวที่สามนะครับนะลูกค้าเอาไปใช้งานในส่วนของการ ขายของนะครับขนของได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะไปใช้ในครอบครัวไว้เดินทางระยะไกลนะเที่ยวแคมปุงแคมปิ้งได้หมดเลยนะรายละเอียดในส่วนของตัว ฝาท้ายนะน็อตไม่มีขยับตัวตะเข็บร้อยเมตรอาร์ตเดิมๆเลยนะฮะคุณลูกค้านะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับอยากมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะฮะที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับแล้วก็เขาให้มาเป็นตัวนะครับที่เก็บของมาให้ด้วยนะ ก็คือจะเก็บรองเท้าอะไรต่างๆได้หมดเลยก็ถือว่ากว้างทีเดียวแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่เลยนะฮะ นี่นะครับในส่วนของ ด้านหน้านะครับก็เป็นเบาะผ้านะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือสภาพก็ถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานเลย ในส่วนของตัว นะฮะ ภายในนะครับตัวเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับพวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตอย่างนี้เลยนะฮะ คล้ายๆตัวสวิฟต์นะครับไม่ต่างกันเลยนะฮะในส่วนของตัว เครื่องเสียงนะครับรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะครับบลูทูธก็ได้นะครับนะ Air Manual นะ เขาดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับนะช่อง แอร์นะครับ นี่เลยเนื่องจากคันนี้นะเป็นตัวรถสายพันธุ์อินโดนะครับนะฐานผลิตอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับอ่านี่นะฮะด้านบนนะครับตรงที่บังแดดนะครับยังไม่ได้ถอดพลาสติกเลยนะรายละเอียดในส่วนของตัว นะตัวรถคันนี้นะครับจะเป็นจดทะเบียนนะครับเป็นรุ่นวัน ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสอง นะครับอ่าเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับนี่เลย นะฮะ ก็ สามารถเข้ามาดูตัวรถตัวจริงได้ที่บริษัทของเราอ่านะครับมีตัว park sensor มี วี เอส ซี กันหลุดโค้งนะครับก็ถือว่าในส่วนของ safety เยอะเลยทีเดียวนะครับ แถวที่สองนะครับก็สามารถนั่งได้สองคนนะครับ สามคนนะครับก็ถือว่ากว้างนะผมความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับนะนั่งก็คือ นี่คือนั่งนั่งปกติก็ยังกว้างขวางแล้วก็แอร์นะครับแอร์ของเขาจะมี แอร์ด้านหลังสามารถปรับความแรงลมได้ด้วยนะครับก็มีสี่ช่องนะครับ มีไฟห้องโดยสาร ก็ถือว่าเย็นนะครับเย็นสบายนะครับกว้างขวางสามารถปรับเอนได้เลยนะฮะนี่เลยนะครับนอนสบายเลยเวลาเดินทางไกลนะครับ อ่านะครับ โอเค นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ซูซูกิ นี้นะครับอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะตามเบอร์ด้านล่างนี้หรือว่าจากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะฮะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เราเปิดบริการทุกวันนะไม่มีวันหยุดเลยนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นในส่วนของเดือนนี้นะฮะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือนแล้วก็ ในส่วนของตัวขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ ลูกค้าชอบโปรโมชั่นอันไหนก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับก็ก่อนจะจากกันนะเดี๋ยวจะ detail ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ก็จะเป็น SUZUKI ERTIGA นะครับ หนึ่งจุดห้า จี แอล นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์วิ่งอยู่อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆถึง เก้าพัน นะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับก็ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ ผมและทีมงานเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ